เรียกเล่นกบข่อยมาแล้วพูดอ่ะ ว้ายพูดละตัว
สองตัวเลยครับ
สองตัวเลยครับไหนตัวผู้อ่ะ
ไหนนี้
ไหนตัวเมีย
นี่
นี่ไหนตัวผู้
อันนี้
อ่ะใช่จริงๆด้วยตัวผู้มันจะตัวเล็กตัวเมียมันจะตัวใหญ่ค่ะกบ ไม่มีแล้วยานยังจักแล้วหลาน แล้วเนี่ยย้ายจะเทนี่ใส่เด้อให้เฝ้า บนก่อน ย้ายสิตักย้ายสิเทน้ำกันมาดิ โอ้แค่กันจับไม้มันได้เด้อ จ้า หนูใส่นี่ไง
ต้องล้างก่อน
มันกับบอเทียม เอาใส่ตรงนี้หนูใส่ตรงนี้ อ่ะหนูเล่นตรงนี้แหละ เอาเพชร เพชรโยนเหรอ คือกล้องล้างคอย
ไปทางนี้ไม่ต้องโก ไป ไปทางนั้นไปทางนั้นไม่ต้องไป โควิด ไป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  ทำปวดเจ็บมือ แต่ที่น้อง
ไม่มีหอยใช่ไหมพ่อในสระ
หอยยัง
หอย
ว้ายเอาสองตัวเลย ไม่เอาเลย สองตัว
โอ้ ไม่เปลี่ยนละ
เอาใส่ได้กระมังอ่ะนะลูก
เฮ้ยใจอ่ะ กับแม่ที่ดีดี
พูดกับแม่ดีๆนะ